สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ สำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลจะมาพูดและมาเล่าซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่น้องได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เกือบจะ 2 ปีแล้ว คือเดือนมกราก็ครบ 2 ปี จากวันนั้นถึงวันนี้ น้องก็ได้นำพาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ให้ยกระดับ สูงขึ้น มี FC ติดตามมากขึ้น และมีพ่อพ่อแม่แม่เจ้าภาพ จ้างมากขึ้น คือเจ้าภาพในการจ้างคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่น้องอุ๋งอิ๋งสังกัดอยู่ด้วย ปี 68 คิวงานสาวน้อยเพชรแพงเต็มไปแล้วครับ ก็เตลิดไปถึงปี 69 70 ถือว่าสุดยอดมากซุปเปอร์สตาร์น้อยของเรา ในขณะนี้คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาคร และตอนกลางวันก็ได้ทำการบวงสรวง ภาพยนตร์หนังเรื่องคายอ้อ ซึ่งมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราได้ร่วมหุ้นส่วนด้วยกับบอสโจ พ่อนนท์และเพื่อนของบอสโจอีก 2 คน รวมเป็นประมาณ 4 คน ที่ได้ลงหุ้นการทำการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ถือว่าหนังเรื่องนี้เป็นหมอลำสาวน้อยเพชรแพงที่ทำการสร้างหนังเป็นครั้งแรกและเป็นประวัติศาสตร์ วงหมอลำสร้างภาพยนตร์ ในเรื่องคายอ้อ รู้สึกว่าจะพากย์เป็นภาษาอีสานหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจตัวนี้ ก็รู้สึกว่า โอ้โห ได้พากย์ ผมภาคภูมิใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นอย่างมาก ที่ได้ทำการแสดงในภาพยนตร์ในเรื่องคายอ้อ และเป็นหุ้นส่วนของบอสโจด้วย และสำหรับคลิปนี้ ส.โรจน์อุบลก็ขอขอบคุณ FC ที่กดไลค์กดติดตามสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอขอบคุณครับผม